เท่าที่ผมทราบมากกตเตรียมเล่นงานเพราะว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็ฟ้องร้อง ใครที่ไปใส่ร้ายป้ายสีเขาอะไรต่างๆนะครับหาเสียงผิดกฎหมาย นะครับเอาบุคคลภายนอกมาช่วยหาเสียง นะครับหาเสียงผิดกฎหมายใส่ร้ายป้ายสี นะครับต้องระวัง บางคนก็เอาเงินไปติดกับ บัตรหาเสียงอะไรบ้าง นะครับบางคนก็ข่มขู่บางคนก็ใส่ร้ายก็ต้องระวัง ทำคงทำคลิป คะแนนนิยมดีๆแต่อาจจะแพ้ฟาว นะครับอาจจะแพ้ฟาวได้นะครับตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ ในการหาเสียงคะแนนนิยมดีแต่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ใส่ร้ายป้ายสีด้วยข้อความเท็จแจกเงินจัดเลี้ยง ร้ายป้ายสีด้วยข้อความเท็จแจกเงินจัดเลี้ยงต้องระวัง เอาบุคคลซึ่งไม่ใช่ผู้ช่วยหาเสียงไม่ใช่สมาชิกพรรคไม่ใช่แคนดิเดตนายกเอาไปโฆษณาหาเสียงอะไรต้องระวังทีมเศรษฐกิจทีมอะไรต่างๆระวังนะครับระวัง นะครับจะแพ้ฟาวนะครับตอนนี้นะครับ ใครที่ชอบใส่ร้ายป้ายสีพรรคนี้สีเทาสีดำพรรคนี้ล้มเจ้าพรรคนี้ด้อยค่าทหารพรรคนี้ เอ่ออะไรอย่างนั้นอย่างนี้ระวังจะติดคุก ตอนนี้เขาก็เริ่มฟ้องร้องกันแล้ว มันไม่ใช่คดีหมิ่นประมาทเป็นคดีที่เกี่ยวกับการใส่ร้ายด้วยข้อความเท็จ พรรคการเมืองผู้สมัครโทษจำคุกสิบปีเพิกถอนสิทธิ์ยี่สิบปีเพราะนั้นระมัดระวังกัน ระมัดระวังนะครับอาจารย์เดก็เป็นห่วงนะฮะอืม อืมนะครับพรรคเพื่อไทยตั้งเป้าแดงยกจังหวัด สมุทรปราการอ่านะครับ ผมก็มีเพื่อนลงเอ่อพรรคเพื่อไทยที่สมุทรปราการนะฮะเป็นลูกความเองอ่ะเป็นลูกค้าผมเองอ่ะ นะครับอยากไม่ไม่อยากเอ่ยชื่อ นะครับก็อยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับลูกค้าผม ก็สู้กันไปครับผมเชื่อว่าทุกพรรคเนี่ยนโยบายดีหมด คนดีหมดแต่ว่ามันจะทำจริงไหม นะครับนะหรือว่าเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงก็ต้องแล้วแต่ นะครับทุกพรรคการเมืองดีหมดอ่ะเพียงแต่ว่าให้ดูสิ่งที่ผ่านๆมา อืม นะครับดูนะครับอย่างจะเลือกพรรคเพื่อไทยก็ดูว่าสมัยเขาเป็นรัฐบาลสองปีเขาทำอะไรบ้าง นายกเศรษฐานายกแพทองธารทำไหม นะครับสัญญาว่าจะให้แล้วถึงเวลาให้ไหม พรรคการเมืองเนี่ยสัญญาว่าจะให้สัญญาว่าจะแจกแล้วแจกไหม นะครับไม่ว่าจะพรรค น้ำเงินแดงทั้งหลายเนี่ย สัญญาว่าจะให้สัญญาว่าจะแจก นะเขาทำหรือเปล่าก็ไปดูอดีตสัญญาจะขึ้นเงินเดือนขึ้นไหมก็ไปดู นะครับดูคนวันนี้ต้องดูจากอดีตว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไง นะครับทุกพรรคดีหมดอะ ความรู้ความสามารถเต็ม นี่ช่องเก้าเขาบอกศึกดีเบตนัดแรกประชันนโยบายด้านความมั่นคงการเมืองลุยสแกมเมอร์ปราบทุนเทา นะครับอืมนะครับนะวันพุธสิบสี่มกราคมสองทุ่มครึ่ง ทางช่องเก้ากดสามศูนย์ อืมมีใครบ้างล่ะมีอภิสิทธิ์ มีรังสิมันต์โรมมีศรีหศักดิ์ มีใครเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยใครแล้วคนนี้ผมรู้จัก กล้าทำอนุดิษฐ์นะกล้าทำมาแล้ว กล้าทำเนี่ยอย่าไปประมาทนะ นะครับคะแนนนิยมไม่มีแต่นะครับแต่ปรากฏว่าผลสำรวจเนี่ยเขาบอกอาจจะได้สี่สิบนะ เท่าประชาธิปัตย์เนี่ยเพราะฉะนั้นกล้าทำก็ประมาทไม่ได้นะ นะครับคนอาจจะแซวพี่ธรรมนัสแต่คะแนนเขาอย่าลืมนะเขาบ้านใหญ่เยอะนะ นะได้ข่าวว่ามีอดีตสสตั้งห้าสิบคนเนี่ยผมฟังพี่ธรรมนัสพูดเนี่ยเพราะฉะนั้นกล้าทำอย่าทำเป็นเล่นไปนะ กล้าทำภูมิใจไทยเนี่ยสองพรรคเนี่ยบ้านใหญ่เขาเยอะ ทั้งกล้าทำทั้งภูมิใจไทยเนี่ยประมาทไม่ได้เพราะบ้านใหญ่เยอะคือบ้านใหญ่มันจะมีคะแนนจัดตั้ง นะคะแนนจัดตั้งไม่ใช่คะแนนซื้อเสียงนะคะแนนที่เขา นะครับ เคยดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาแล้ว นะครับนะสร้างผลงานช่วยเหลือประชาชนมาเขาเรียกว่าคะแนนจัดตั้ง อย่างน้อยๆร้อยละยี่สิบเขาไปหาเพิ่มอีกหน่อยถ้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นประมาท พรรคกล้าทำกับพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ นะภูมิใจไทยนี่น่ากลัวมากบ้านใหญ่ก็เยอะ กระแสก็เยอะแต่พรรคกล้าทำกระแสอาจจะไม่ดีแต่บ้านใหญ่เขาเยอะ เพราะฉะนั้นบ้านใหญ่เขาเยอะเนี่ย สมมุติว่าห้าสิบกว่าคนเนี่ยเขาอาจจะได้สี่ห้าสิบคนเพราะสำนักโพลก็บอกมาแล้วเขาได้ประมาณสี่สิบเพราะฉะนั้นกล้าทำก็ไม่ธรรมดา นะครับเนี่ยเวลาเราวิเคราะห์เราต้องวิเคราะห์จากความเป็นจริง อย่าไปคิดว่าจะไม่มีใครเลือกเขาอืม The Standard เขาบอกว่าคุณชอบใครในดีเบต Economic Battle ศึกทางออกทางเศรษฐกิจไทยนะครับ นะครับนะ ปัญหาเศรษฐกิจก็ต้องดูว่าโอเคอย่างพรรค น้ำเงินเขาก็มีใครนะ มีสุปจี นะครับนะพรรค ส้มเขามีใครมีไหมมีใครว่าไปก็ต้องดูว่า นะครับนะจะดูว่าคนเก่งด้านเศรษฐกิจหรือไม่ก็ดูว่า ตอนที่เขามีอำนาจเขาทำไหม แต่ตอนที่เขามีอำนาจเขาไม่ทำอะไรเลยนะครับแต่เวลาหาเสียงเขาบอกจะทำหนึ่งสองสามเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเชื่อเขาได้ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า สมัยเขามีอำนาจเขาทำหรือเปล่า ถ้าเขาทำแล้วมันยังไม่สำเร็จยุบสภาซะก่อนอันนี้ก็ เลือกไปทำต่อแต่ถ้าเกิดว่าสมัยมีอำนาจไม่ทำ ท่านก็ต้องมองพรรคอื่นนะครับอันนี้ผมพูดกลางๆนะ อืม นะครับสบายๆนะครับ นะเอ่อนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ ลุยเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศที่ทำธุรกิจกับอิหร่าน ใครทำธุรกิจกับอิหร่านทำไปไงคมคูครับเก็บภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นประเทศนักเลงโต นะครับนักเลงโตก็คือเป็นมหาอำนาจ นะกูอยากจะทำอะไรก็ทำเพราะอะไรเพราะกูใหญ่ นะครับก็บอกแล้วทำไม่ใช่พ่อแต่ทำเป็นมหาอำนาจ นะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นมหาอำนาจมันก็ยิ่งใหญ่กว่าพ่อ นะครับอยากทำอะไรก็ทำประเทศไทยบอกไม่กลัวทำไม่จริงหรอกครับ ผมเชื่อประเทศไทยก็ต้องกลัวทำต้องฟังคุณจะไปขัดใจเขาเดี๋ยวไปไง เดี๋ยวก็ส่งหน่วยเดลต้าฟอร์สมาจับนายกไปขังที่นิวยอร์กก็ได้ เวเนซุเอลาก็ทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟัง นะนะนะครับต้องฟังต้องเกรงใจเขา นะครับนะอำนาจเขาล้นฟ้าเลย อืม อืมนะครับ Army Military Force หัวตาอมเสื้อในเมียทหารเขมรยาไวอาก้า อะไรดินโดตุ๊กตายางอะไรต่างๆนะครับนี่ก็ว่ากันไปนะอืม อืม เอกนิติดูแลด้าน การคลังบอกว่าเหตุที่ร่วมงานภูมิใจไทยเพราะอนุทินเปิดโอกาสให้ทำงานได้อย่างอิสระ นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงก็ดีครับ นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย นะครับการที่เทคโนแครต หรือมืออาชีพทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมาร่วมงานกับพรรคการเมืองส่วนใหญ่ก็อยู่ภายใต้คำสั่งของนักการเมืองแต่ถ้าทำงานอิสระได้ก็ดี ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ดูคลิปอาจารย์ทุกวันดูทุกคลิปแอนแอนนี่แอนอะไรเนี่ยนะฮะ จุกรูนะครับสวัสดีครับ อืมให้ความรู้กันนะ นะครับวันนี้อัยการฟ้องกำนันนก กับพวกยี่สิบเอ็ดรายคดีหัวประมูล หนึ่งพันห้าร้อย โครงการ ความเสียหายหลายพันล้าน นะครับอัยการฟ้องนะครับกำนันนกหัวเกี่ยวกับเรื่องประมูลสร้างถนน หนึ่งพันห้าร้อย โครงการเสียหายนับพันล้าน นะครับถ้ามันเป็นเรื่องจริงนี่ก็ถือว่า เป็นการสร้างความเสียหายให้กับ นะครับราชการประชาชนอย่างมากเลยทุกวันนี้ก็การเมืองท้องถิ่นมันทุจริตคดโกงกันเยอะ นะครับการฟ้องกำนันนกก็ดูกันต่อไปนะครับว่ามันเป็นการหัวจริงไหมถ้าหัวเนี่ยประเทศชาติมันเสียหายนะ นะครับสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงสมควรติดคุก ก็ต้องชื่นชมอัยการทุจริตกลางฟ้องกำนันนกนะนะครับนะร่วมหัวประมูล หนึ่งพันห้าร้อย โครงการโอ้เยอะนะ นะครับเยอะนะครับนะถ้าทำผิดจริงก็ควร ควรติดคุกนะสมมุตินะทำผิดจริงนะผมตอนนี้แกก็เป็นแค่จำเลย นะครับเป็นแค่จำเลยยังมีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีก็ต้องไปจ้างทนายกันไป นะครับทนายที่ทำคดีพวกหัวประมูลถูกไล่ออกนี่ก็รวยนะเงินเยอะ นะครับเพราะพวกนี้ตังเยอะ นะครับผมเองก็มีที่สำนักงานก็รับอยู่หลายคดี รายได้ดีเพราะว่าอะไรพวกที่โดนไล่ออกจากราชการพวก อ่านะครับทุจริตพวกนี้เนี่ยตังเยอะ ก็มีตังมาตั้งจ้างเยอะ อืมนะครับทุกวันนี้ก็เห็นป่ะใครโดนไล่ออกจากราชการนะมีทนายเดินสาย ร้องเรียนอะไรตำรวจตำรวจทุกวันอ่ะมันไงรายได้ดี นะครับรายได้ดีนะครับนะครับเพราะว่า พวกที่ทุจริตคอร์รัปชันในตังมันเยอะไงอืม